นั่นเองไงเห็นไหมอย่างที่บอกว่ามันมีไม่ดีด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าแท้เล่นกัน เป็นแสน ถึงบอกนะมันต้องดูไง ผสมผสมกันจริงๆอ่ะ อันนี้ดูแล้วครับ ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมากหนูก็ไม่รู้ว่าไหน
แต่แกน่าจะมีหลักๆบ้างนะ
มันมีอยู่แต่เดี๋ยวพี่ลองดูวันนี้ก่อน
ได้ครับ
หนูก็ไม่รู้ว่าหลักเขายังไง คือแกไม่ได้เจาะจงว่าพระเด็กเล่นทุกพระ
เป็นทุกเกจิ มันถึงผสมผสมกันไงครับ
หนูถึงบอกพี่ไม่ถูกว่ามันเยอะขนาดไหน
<laughs>
ให้พี่มาดูเอง
ใช่ไหมไม่รู้ว่าอะไรมันได้อะไรมันไม่ได้ใช่ไหม เพราะอย่างเงี้ยถ้าแท้ก็เป็นแสน อย่างเงี้ยเพราะทาอย่างนี้ก็ไม่แท้ ก็ไม่ได้
หนูไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยให้พี่ดูคนแรก
<laughs> ขอบคุณครับ
เห็นติดตาม
ไม่มี100 ปีเนี่ยเจอหลายองค์นะแต่ว่าไม่ดีเลยสักองค์
อยู่กับหนูเนี่ย100 องค์100 ปี
ไหนอ่ะ เอามาดูดิ เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้ว ว่าต้องมีแต่เจ้าของค่อนข้างจะเป็นเหมือนกัน ถึงแยกออกไปได้ไง <laughs>
ให้สองเดือน
อันนี้แท้ครับ โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะเพราะที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่แท้เลยสักองค์ ขนาดมีกล่องมีอะไรยังไม่แท้เลย หมดหรือยัง มาเอาทีเด็ดดีกว่า
หนูไม่แท้
เห็นไหมแยกเอาไว้เห็นไหม
หนูก็ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะ
มันจะไม่แท้เลย อะไรอย่างนี้ถ้าแท้สบายเลยมีตั้งสององค์ บาทน้ำมนต์ปุโตะ เนี่ยไม่ต้องส่องเลยเห็นไหม บวมตุยเลย
เก็บไว้นานมาก
ไม่แท้ไม่แท้ทั้งคู่เลย เนี่ยอย่างเงี้ยป่ะไม่ต้องส่องเลยไม่ต้องลงกล้องเลย ผิวพรรณอะไรมันก็ไม่ได้แล้ว อ่ะหมดยัง
หมดแล้ว
ร้อยปีอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
มาดูเฮ้ยยังไง ไอ้ที่แยกๆไว้เด็ดๆอะยังไง ปูหลิวมีเยอะเหรอ
หลวงปู่หลิวเหรอ
แม่เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไหน เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยิ่งถามยิ่งงัดออกมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทีเด็ดก็ซ่อนๆเก็บไว้นะ โอเค ก็ปรับเป็น44,000เนาะ44,000ลองกดดูอีกทีก็ได้ครับ ลองไล่เช็คดูอีกทีนึง คนเรียบร้อยแล้วครับ
ที่ส่งสลิปมาในไลน์
ได้ครับ โอเคขอบคุณนะครับ ครับ
เวลาเลยเนาะ
ไม่เป็นไรยินดีครับ
นั่งไม่เยอะเลย